สวัสดีครับ ผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 74 นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ เช่นเดิมนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ พระสวยๆเก่าๆยอดนิยมนะครับ มีพระเก่าๆนะครับ มานำเสนอเช่นเดิมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ แอดไลน์เบอร์นี้นะครับ ทักหรือโทรนะครับ แอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์ครับ แอดไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code นะครับ ชมภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับ โอนไวส่งไวทุกท่าน หลังเหตุการณ์นะครับ เรื่องร้ายๆนะครับ ผ่านไปนะครับ แผ่นดินไหวประเทศไทยนะครับ ได้รับผลกระทบเต็มๆนะครับ ก็มาชมวัตถุมงคลนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจของหลายๆท่านนะครับ นำไปใช้บูชานะครับ แผ่นปั๊มเนื้อทองแดงนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีครับ สภาพสวยงามนะครับ ยุคเก่านะครับ พระครูสุนทรธรรมภานีนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี สวยเดิมนะครับ เป็นแผ่นปั๊มเนื้อทองแดงขนาด5 คูณ 7แผ่นใหญ่ๆนะครับ สวยเดิมนะครับ บ้านๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ราคาเบาๆนะครับ 1,200นะครับ ส่งด่วน มีราคาทุกรายการนะครับ คลิปนี้นะครับ มาใหม่ๆทั้งรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญพระลีลา 25 ศตวรรษ อยู่ในกรอบเก่าเดิมๆสวยคากรอบนะครับ เลี่ยมเก่านะครับท่านใดสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ เหรียญพระลีลา 25 ศตวรรษ 700ครับ กรอบเก่านะครับ สวยงามมาก สภาพไม่ได้ใช้เลยครับ เนื้อชินตะกั่วเก่า สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ ราคาหลักร้อย องค์พระนะครับ เหมือนเป็นผิวเงินนะครับ เคลือบเงินนะครับ สวยงามนะครับ มีเข็มนะครับบล็อกนิยมนะครับ มีเข็ม หน้าเงินนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วหน้าเงินครับ สุดยอดหายากนะครับ เก่ามากๆนะครับ เนื้อตะกั่วหน้าเงินครับ ราคาเบาๆนะครับ 700ครับ ต่อกันด้วยสุดยอดหายากนะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ครับ โบราณนะครับ พิมพ์พระปิดตาครับ ส่วนใหญ่จะเจอแต่พิมพ์ธรรมดานะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาปางซ่อนหาวัดอนงหลวงพ่อทับครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์โบราณนะครับ หลังมีจานปิดทองเก่านะครับ ด้านหน้า สุดยอดเกจิเก่านะครับ หลวงพ่อทับวัดอนง หลังจานเก่าสวยเดิมนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ เกจิยุคโบราณอายุ100กว่าปีนะครับ สวยงามมากครับ เนื้อเมฆสิทธิ์ปางซ่อนหาครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ของเข้าใหม่ สวยๆเก่าๆทั้งรายการนะครับ ราคา 1,500นะครับ ส่งด่วนนะครับ พระปิดตาปางซ่อนหาวัดอนงครับ ต่อไปก็เป็นพระกิ่งเก่านะครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ กิ่งเฉลิมพลนะครับ หม่อมเจ้าเฉลิมพลนะครับ สร้างและปลุกเสกที่วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับ 2,500 นะครับ มีโค้ดนะครับ สุดยอดหายากเลยนะครับ พระกิ่งชัยเฉลิมพล ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ มาใหม่ๆล่าสุด องค์นี้พิเศษมีโค้ดนะครับ ต่อโค้ดเฉลิมพลนะครับ สุดยอดหายากนะครับ นานๆมาทีนะครับ ต่อโค้ดเฉลิมพลเก่า ท่านพ่อแม่พี่น้อง FC ที่แวะเข้ามารับชมและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ชอบใจรายการไหนนะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆ พระกิ่งเฉลิมพลครับ สวยงามมากนะครับ 2497 นะครับ สร้างพร้อมกับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดครับ ต่อกันด้วยพระกิ่งเก่านะครับ องค์ที่2ของรายการนะครับ เป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์สมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ อ๋ออันนี้องค์นี้เป็นกิ่งอาจารย์ฟั่นนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นกิ่งอาจารย์ฟั่นมีชื่ออยู่ด้านหลังนะครับ กิ่งอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับ วัดป่าถ้ำขาม กิ่งเก่ายุคแรกๆนะครับ มาใหม่ๆครับ สวยงามนะครับ เดิมๆนะครับ กิ่งอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับ วัดป่าถ้ำขาม ราคา 1,500 นะครับ สุดยอดหายากนะครับ สวยเดิมนะครับ พระกิ่งอาจารย์ฟั่นอาจารย์โล มีตอกโค้ดตอกเลข ตอกโค้ดตอกชื่อนะครับ ตอกชื่อตรงนี้นะครับ หลวงปู่ฟั่นครับ ตอก2โค้ดนะครับ สุดยอดหายากนะครับ กิ่งอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับ ยุคแรกๆนะครับ ราคา 1,500 ต่อไปก็เป็นพระปิดตาเนื้อเกสรยอดนิยมนะครับ ปิดตาเงินล้านหลังยันดวงใหญ่ เนื้อเกสรมีเส้นเกษานะครับ สวยงามนะครับ หลวงพ่อโตวัดประดู่ฉิมพีครับ งดงามมากๆนะครับ หลังยันดวงใหญ่ครับ ยอดนิยมนะครับ มีรอยพับขอบข้างนะครับ ตามตำรานะครับ พระปิดตายอดนิยมครับ หลังยันดวงใหญ่ปี 2523 นะครับ รุ่นนี้นะครับ เนื้อเกสรเก่าๆสวยๆนานๆมาทีนะครับ สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตาค้าขายครับ เนื้อเกสรไขสวยขึ้นเต็มนะครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ มีฝังตะกรุดเก่านะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะหลังยันดวงใหญ่ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ 1,500 ครับ ต่อกันด้วยเหรียญเกจิชื่อดังนะครับ พระครูยานวิราชนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ลมดำเก่าเดิมๆครับ ประสบการณ์สูง นุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 74 นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรายการไหนนะครับ แอดไลน์ทักหรือโทรเข้ามานะครับ ด้านหลังก็พอสวยนะครับ ด้านหน้าก็สวยงามนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงครับปี 03 สวยงามนะครับ เนื้อทองแดงรมดำเก่า นานๆมาทีนะครับ สุดยอดเกจิเก่าเมืองเพชรบุรีครับ ยังสวยนะครับ ผิวรมดำนะครับ ยังอยู่นะครับ ต่อกันด้วยเหรียญเงินนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ 1,200นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงิน 1,800นะครับ เนื้อเงินเก่าสวย มาใหม่ๆนะครับ สุดยอดหายากนะครับ หล่อโบราณเก่าหูขวางปากปิงครับ ยุค 2450 กว่าๆครับ จอบเล็กยอดนิยมหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ แข้งตรงนะครับ สวยงามมาก ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับ จอบเล็ก แข้งตรงครับ ราคา 1,800ต่อกันด้วยสุดยอดพระปิดตานะครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากของประเทศไทยนะครับ เนื้อผงคลุกลัก ลงรักปิดทองเก่าครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี สวยๆแบบนี้หายากมากๆนะครับ พระปิดตาโบราณอายุ100กว่าปีนะครับ ขัวเฒ่ายิ้มนะครับ คนรุ่นเก่าจะเรียกกันแบบนั้นนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว สภาพยังสวยนะครับ งดงามนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระปิดตาเก่ายอดนิยมหลวงปู่ยิ้มครับ เนื้อสวยคมชัดครับ มาใหม่ๆล่าสุด ราคา 1,800นะครับ สุดยอดหายากนะครับ ลักและทองเก่าสวยอายุเป็นร้อยปีครับ เกจิชื่อดังจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวเมืองกาญครับ ลักหนาๆแห้งๆและสวยสมบูรณ์ครับ น้ำหนักเบานะครับ ข้างในเป็นเนื้อผงคลุกลักครับ สวยเดิมตามนี้นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ราคาพิเศษนะครับ ต่อก็ด้วยรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้ออัปปาก้าครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับ พิมพ์นี้นะครับ พิมพ์คอแอลครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ เนื้ออัปปาก้าปลุกเสกพิธีใหญ่ ปลุกเสก2พิธีนะครับ วัดสุทัศน์และก็วัดบางคลานสมัยก่อนครับ สวยงามเดิมๆนะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ต่อโค้ด1415 กิ่งยังดังโค้ดสวยคมชัดครับ โค้ดตรงนี้นะครับ โค้ดเกือบเต็มนะครับ โค้ด1415 ก้นปาดวงเดือนธรรมชาติครับ หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์คอแอล วัดบางคลานนะครับ จังหวัดพิจิตร 2,500นะครับ องค์นี้นะครับ สนใจแอดไลน์ทักหรือโทรนะครับ สวยคมชัด คอแอลนะครับ ตรงนี้นะครับ ในซอกคอ ซ้ายมือเราขวาองค์พระนะครับ ใบหน้าสวยคมนะครับ เส้นขนแมวตามซอกนะครับ ติดเดิมๆนะครับ ตามตำรานะครับ มาใหม่ๆนะครับ EP ที่ 74 นุ้ยพระบ้านยอดนิยม ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ของเก่าๆสวยๆบ้านๆยอดนิยมนะครับ ต่อกันด้วยพระสมเด็จนะครับ สวยและเก่ามากนะครับ เลี่ยมกรอบเดิมนะครับ พระสมเด็จเก่าสวยองค์ที่ 1 เนื้อแห้งสุดๆนะครับ เลี่ยมก็เลี่ยมฝีมือมากๆนะครับ ใสสวย นำไปจับขอบนะครับ กรอบเงินนะครับ ขึ้นคอมีสง่าราศีมากครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมองค์ที่ 1 เนื้อสวยและเก่ามากๆ ให้ชมกันชัดๆนะครับ เดิมๆนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อจัดสุดๆครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆบ้านๆยอดนิยมนะครับ พระสมเด็จเก่าสวย เนื้อแห้งๆนะครับ งดงามมากครับ องค์ที่ 1 นะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมงดงามมากครับ องค์ที่ 1 ครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่ 2 นะครับ พระเก่าๆยอดนิยมนะครับ มาใหม่ๆ องค์ที่ 2 ของรายการครับ สวยงามเช่นกันนะครับ พระสมเด็จเก่าสวยองค์ที่ 2 ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ช่วงปลายเดือนและช่วงหลังแผ่นดินไหว ตึกถล่มที่กรุงเทพนะครับ หาของดีๆไปติดตัวกันนะครับ องค์ที่ 2 นะครับ พระสมเด็จเก่าๆแห้งๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมนะครับ เนื้อจัดเก่างดงามครับ องค์ที่ 2 สวยงามสุดๆนะครับ มาใหม่ๆ ต่อไปก็มาชมรูปหล่อเกจิชื่อดังภาคอีสานนะครับ ท่านหนึ่งนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ พิมพ์เข่ากว้างครับ หลวงพ่อผางขอนแก่นนะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขต หมากัดไม่เข้า เข็มฉีดยาไม่เข้านะครับ ตามประวัตินะครับ หลวงพ่อผางนะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขต จังหวัดขอนแก่น องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ยังสวยนะครับ ถึงจะผ่านการใช้มาบ้างนะครับ รูปหล่อยอดนิยมครับ หลวงพ่อผางขอนแก่น ให้ชมชัดๆนะครับ สวยเก่าคมชัด มีหน้ามีตานะครับ สวยงามนะครับ หลวงพ่อผาง ผิวแห้งเก่าเดิมๆนะครับ อุดกิ่งนะครับ อุดก้น เกจิยอดนิยมนะครับ จังหวัดขอนแก่น เป็นพิมพ์เข่ากว้างนะครับ ยอดนิยมนะครับ มาใหม่ๆ ล่าสุด รมดำเก่าสวยครับ รุ่นแรกนะครับ ประมาณปี 2500 นะครับ หลวงพ่อผางเข่ากว้าง และงดงามนะครับ สนใจรายการไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านนะครับ หลวงพ่อผางนะครับ ไม่แพงนะครับ 1,500 นะครับ ช่วงท้ายรายการนะครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมนะครับ สุดยอดหายาก องค์นี้เป็นพระสมเด็จอกวีนะครับ เนื้อสวยเก่าเดิมๆ นะครับ มีคราบความเก่าสวยงามนะครับ พระสมเด็จ เนื้อแห้งจัดนะครับ ประมาณปี 2485 นะครับ หลังยันต์นะครับ พระสมเด็จเก่าๆ แห้งๆ และสวยมากๆ ครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เป็นพิมพ์อกวีครับ มวลสารเก่าและสวยมากครับ เป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับ พิมพ์นี้นะครับ นานๆ มาทีนะครับ พระสมเด็จอกวีครับ ให้ชมกันชัดๆ นะครับ เนื้อหาความเก่า มวลสารนะครับ เหมือนพระวัดระฆังเลยนะครับ สุดยอดความสวยและประสบการณ์สูง มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ รอบข้างนะครับ ติดชัดเจน สวยมากๆ ครับ หลวงปู่เผือกนะครับ สุดยอดเกจิเก่า จังหวัดสมุทรปราการครับ พิมพ์อกวี มีน้ำหนักนะครับ งดงามสุดๆ นะครับ หลังยันต์ครับ พระสมเด็จอกวียอดนิยมนะครับ หลวงปู่เผือก ของเข้าใหม่นะครับ หลายรายการนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามารับชมและสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ โดยเฉพาะสุดยอดพระปิดตาสายเหนียวเมืองกาญจน์นะครับ หายากมากๆ นะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ หลวงปู่ยิ้มนะครับ วัดหนองบัวนะครับ และที่พลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงนะครับ เป็นพิมพ์ที่สร้างน้อยหายากครับ พิมพ์พระปิดตา หลวงพ่อทับวัดอนงค์นะครับ ยุค 2440 กว่าๆ นะครับ เกจิเก่านะครับ อายุ 100 กว่าปีนะครับ ปางซ่อนหาเนื้อเมฆสิทธิ์ พระมีปิดทองเก่าด้านหน้านะครับ ของที่สวยงามๆ นะครับ หลายรายการนะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม EP ที่ 74 ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 062-0176742 ครับ